ไหนล่ะแล้วหนูเขียนชื่อหรือยังล่ะ
คราวนี้เนี่ยจรวดจะเคลื่อนที่ได้ต้องมีพลังงานเนาะต้องมีแรง
เอ้า
เอาถุงพลาสติกนะคะเด็กๆดูนะ
อ่ะมองคุณแม่ ทุกคนมองค่ะ หยิบถุงพลาสติกแล้วมอง
ดูนะ ถุงพลาสติกเนี่ยเอามาใส่กับแกนกระดาษทิชชู่ลงไป
อ้าวเดี๋ยวลูกอ่ะ เอาถุงพลาสติกใส่ลูกใส่โอเค
ใส่ลงไปเลยนะคะ
เอามันมีช่องอยู่นะลูก
เสร็จแล้ว
มีช่องพอดีค่อยๆใส่
ใช่มีช่องพอดีแล้วค่อยๆใส่
แต่มีช่องอยู่นิดนึง
ติดสกอตเทปไว้ตรงปลายนะ
ช่องที่ลูก ค่อยๆ อ่า จับไว้จับไว้
จับไว้นะต้องติดสกอตเทปด้วย
จับไว้ อย่าให้หล่นนะลูก
สกอตเทป
โอ้ ของหนูอยู่ไหนตามหาอุปกรณ์ ประกาศ จรวดของใคร ทานค่ะขอบคุณค่ะ หนูดูจุดหมายปลายทางด้วยที่ลูก ดูจุดหมายปลายทางด้วย
ได้เลยอันเนี้ยเอาจรวดทิ้งไปเลย
ขาเก็บเก้าอี้ด้วยลูก ชิ้นส่วนตันครับ
เราเป่าอากาศเข้าไปในถุงนะคะเด็กๆเป่าอากาศเข้าไปในถุงเป็นไงคะพอเราเอามือเนี่ยตีถุงเนี่ยมันก็เกิดแรงดัน แรงดันอากาศ เป็นไงออกไปได้ไหมอากาศถ้าจรวดไม่พุ่งออกไม่ได้ใช่ไหมอึดอัด ต้องพุ่งออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเอามือตีถุงปุ๊บ พุ่ง ปุ้ง ใช่ อากาศที่มีอยู่ในถุงก็จะไปดัน
แอมแปง
ให้จรวดพุ่งขึ้นมาอยู่บนฟ้าเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยจรวดอันนี้ขับเคลื่อนด้วยแรงดันของ อากาศครับวันนี้คุณแม่ก็จบแล้วนะสำหรับจรวดแรงดันอากาศเด็กๆชอบกันไหม แล้วกลับไปทำเล่นที่บ้านด้วยนะคะ
กิติเกียรติครับ เชิญครับกิติเกียรติ
มา
ไม่ ทุกคนวางอุปกรณ์
ฟังเพื่อนก่อน
ฟังเพื่อนก่อนค่ะ
ขอขอบพระคุณคุณแม่น้องจีนและคณะที่มาให้ความรู้และความสนุกสนานหนูและเพื่อนๆได้รับประโยชน์มากครับและทุกคนมาขอบพระคุณคุณแม่พร้อมกันครับ1 2 3
แถว 1/3มีขัองเล็กๆน้อยๆค่ะคุณมอบให้คุณแม่เองลูก
คร บ ขอบคุณนะคะ
อะไรคะ